ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงชะตาประจำเดือน พฤษภาคมสองห้าหกหก นะครับเดือนที่ดาวยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวพุธดาวพฤหัสนะครับ คำว่าองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์นั้น เป็นตำแหน่งชั้นสูงตามหลักของวิชาโหราศาสตร์ซึ่งก็จะมีอัมพุเกณฑ์ เออปัสสาวะเกณฑ์นรเกณฑ์กีตาเกณฑ์ อะไรพวกนี้แหละครับซึ่งถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายถึงชะตาชีวิตที่บุญวาสนาดีหรือมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตทำมาหากินคล่องตัว ถ้าเป็นช่วงดวงจรนั้นก็จะหมายถึงช่วงโอกาสแห่งความสำเร็จหรือการติดต่อทำอะไรก็ตามมักจะได้รับความสำเร็จอยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้กฎเกณฑ์เช่นนั้นประกอบกับดาวศุกร์ก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย จะมีข่าวดีมีความสำเร็จต่างๆในเรื่องของงานการวิเริ่มโปรเจกต์ใดๆในช่วงเดือนพฤษภาคม ก็เต็มไปด้วยความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจแม้ว่าดาวพุธจะมีองศาที่เดินเรรวนไปบ้างก็ตาม แต่ก็ยังถือได้ว่าไปเข้ากฎเกณฑ์ที่ดีนะครับก็จึงทำให้มีความสำเร็จต่างๆตามที่ใจของชาวลัคนาราศีมังกรปรารถนา วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนะครับช่วงนี้จะเป็นดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ สิ่งดีๆในเรื่องของความรักนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปขอข้ามมาที่วันที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าก่อน สิบเอ็ดจนถึงสิบห้านะครับพฤษภาคมเป็นช่วงที่จะมีความสำเร็จฉลองชัยชนะหรือได้รับความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง ต่อมาถึงสิบหกถึงยี่สิบช่วงนั้นนะครับมีความแฮปปี้แล้วก็มีความสบายใจ คือพูดง่ายๆนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเดือนที่คุณมีความรู้สึกสบายใจมีความปลอดโปร่งอย่างมากทีเดียว พอวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับช่วงนั้นอาจจะมีข่าวดีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าได้ของมีค่าอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกจนถึงสามสิบนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตหรือว่าตัวของคุณเองนั้น นะครับได้ฉลองชัยชนะและความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีความรู้สึกแฮปปี้กับผลงานในช่วงที่ผ่านมา การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีนะครับดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับแล้วก็ไปอยู่ในเรือนที่มีกำลัง คุณก็จะมีรายได้เข้ามาหลายทางประกอบกับดาวศุกร์ซึ่งจริงๆแล้ว นะครับดาวศุกร์เนี่ย หลายท่านไม่รู้ทราบหรือเปล่าว่ามันมีพลังเกี่ยวกับความรักในตัวของมันเองที่เขาเรียกว่าดาววีนัสนะครับช่วงไหนที่ดาวศุกร์โคจรดี ก็จะเป็นตัวเสริมให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นการเงินดีด้วยซึ่งดาวศุกร์นี้นั้น นะ ได้ตำแหน่งราชาโชค แสดงว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับในช่วงเดือน เอ่อพฤษภาคมนั้นการติดต่อใดๆในเรื่องของการเงินล้วนแล้วแต่จะไปในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี หรือมีโอกาสจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณอะไรต่างๆในเรื่องของการเงิน ซึ่งก็แน่นอนที่สุดครับทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น แฮปปี้อย่างยิ่งนะครับในเรื่องเงินเงินทองทอง และก็เรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหกนั้นนั่นก็คือในเรื่องของความรักนะครับ ผมดูแล้วตามรอบวงโคจรของดวงดาวชาวลัคนาราศีมังกรน่าจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชะตาชีวิต คนโสดอาจจะได้เจอเจอกับคนที่ถูกใจหรือมีเรื่องราวอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งเข้ามา ซึ่งผมอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นสังเกตดูให้ดี ดาวศุกร์ที่มาเล็งลัคนานั้นถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาทด้วยแต่ก็เป็นราชาโชคแล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ทีเดียวเป็นเดือนที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาถูกอกถูกใจกัน หรือบางครั้งบางทีต่อให้คุณมีแฟนแล้วมันก็ยังมีคนพยายามที่อยากจะเข้ามาในชีวิตคุณอีก แต่เอาเถอะครับประเด็นนั้นผมก็จะไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายผมอยากจะเน้นแค่ว่า ผมดูแล้วนะครับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรน่าจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชะตาชีวิตของคุณอย่างแน่นอนในช่วงเดือนพฤษภาคม ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคุณจะมีการปรับ หันหน้าเข้าหากันมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีมังกรผมว่าคุณเหินห่างห่างเหินกับการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไปนิดนึง ในเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะเอาใจใส่กันมากยิ่งขึ้น ส่วนที่ดาวศุกร์มันเป็นพินทุบาทตรงนี้นั้นนะครับผมนะครับให้ความเห็นตามโครงสร้างของดวงนะครับชาวมังกร เอ่ออย่าไปเจ้าชู้นะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่โดยโครงสร้างของมังกรมันก็ไม่ใช่คนที่เหลวไหลอยู่แล้วล่ะแต่ยังไงก็ต้องคงจะต้องเตือนตามดาวเอาไว้เพราะว่าศุกร์กับสามที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับถ้าไปเจ้าชู้หรือคบ หลายคนคุยหลายคนหรือคบหลายคน วุ่นวายนะครับจุกจิกทีเดียวบริหารยากมาก เป็นช่วงจังหวะที่ชะตาเรามีเสน่ห์คนนั้นก็อยากจะเจอเราคนนี้ก็อยากจะเจอเราคนนั้นก็อยากให้เราไปหาคนนี้ก็อยากให้เราปัญหาไปหา ทำให้คุณเองนั้นบริหารเรื่องเวลาเวลายากมาก หรือใครสักคนหนึ่งที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรแล้วพื้นฐานดวงเป็นคนใจอ่อนนิสัยใจอ่อน ใครเข้ามาก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธบางครั้งก็ทำให้ตัวเองยุ่งยากใจอยู่เหมือนกัน นะครับไม่กล้าจะปฏิเสธกลัวเขาเสียใจส่วนเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกอย่างไรกันแน่ก็ทำให้เรารู้สึกต้องแบ่งรับแบ่งสู้ทำให้เราเองนั้นตัดสินใจหรือทำอะไรค่อนข้างที่จะลำบากยังไงก็ขอให้ดูให้ดีแล้วกันครับผมก็ขอย้ำว่าชาวลัคนาราศีมังกรไอ้ดวงความรักที่เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้มันมาจากเสน่ห์โดยแท้เลยจากดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคแล้วเล็งลัคนาของคุณอยู่และแม่งไปร่วมกับอังคารด้วย ไปดูกันให้ดีก็แล้วกันนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีในดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหกสวัสดีครับ